ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้าง QR Code นะคะสำหรับหน่วยบริการที่ต้องการจะสร้าง QR Code ไว้สำหรับการ Authen ด้วยตนเองของคนไข้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ cpp นะคะ .nhso นะคะ go th ค่ะ เมื่อมาหน้าโปรแกรมของ ซี พี พี นะคะ ให้เราไปคลิกที่เข้าสู่ระบบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่ username password นะคะ ที่เราใช้สำหรับการประเมินตนเองของหน่วยบริการทุกปีนะคะ แล้วก็เลือกคลิกลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะคะ เมื่อคลิกลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราไปเลือกที่สร้าง QR Code ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในช่องของหน่วยบริการนะคะ ให้เราใส่ชื่อหน่วยบริการของเราเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกหนึ่งครั้งนะคะ ถัดมานะคะในช่องของบริการนะคะ จะมีลูกศรตรงช่องสีฟ้าๆนี้นะคะ ให้เราคลิกได้เลยนะคะ การสร้าง QR Code นะคะ จะแยก QR Code แต่ละประเภทบริการนะคะ แยกกันนะคะ สมมติครั้งนี้นะคะ เราต้องการจะสร้าง QR Code ของการดูแลแบบ Home Isolation นะคะ เราก็ไปเลือกการดูแลรักษาในที่พักแบบ Home Isolation คลิกหนึ่งครั้งนะคะ ให้ข้อมูลมาอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่แสดง QR Code นะคะ เสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะสร้าง QR Code สำเร็จรูปมาให้เรานะคะ ก็จะเป็น QR Code ของแต่ละหน่วยบริการและก็แต่ละบริการนะคะ ในช่องนี้นะคะก็จะขึ้นรายละเอียดนะคะ ว่าเป็นบริการประเภทอะไรนะคะ หน่วยบริการอะไรที่รับดูแลนะคะ ก็จะขึ้นเป็นรหัสของหน่วยบริการนั้นๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดออกมานะคะ เราสามารถเซฟออกมาเป็นไฟล์ภาพได้นะคะ โดยการคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก Save As นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้สักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถเลือกเก็บไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วเราก็กด Save นะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการสร้าง QR Code ของหน่วยบริการนะคะ หน่วยบริการสามารถ print out QR Code อันนี้นะคะ ออกมาเป็นภาพ standee ได้นะคะ หรือว่าจะสามารถส่งไฟล์ให้คนไข้สแกนด้วยไลน์ที่บ้านก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับการสร้าง QR Code นะคะ